จงพราวพราวสักก้าวมันดังดวงดาวที่สงค่า
ค่ะคุณผู้ชมคะและสำหรับช่วงนี้ Proud Around the World นะคะ คุณเปิ้ลยังอยู่ที่สหรัฐอเมริกา คนไทยยูไนเต็ด
คนไทยหัวใจสิงห์คืนนี้ค่ะ เป็นคนไทยหนึ่งเดียวในหน่วยงานของตำรวจประจำลอสแองเจลิสค่ะ
โอ้โหพูดแค่นี้น่าสนใจแล้วเห็นไหมแหมคุณเปิ้ลเก่งมากเลยนะคะ ไปตามหามาจนเจอ เป็นหนึ่งในความภาคภูมิใจของคนไทย เพราะงั้นตามคุณเปิ้ลไปที่สหรัฐอเมริกาเลยค่ะ ไปเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ Around the World วันนี้นะคะเปิ้ลอยู่ที่ LA ค่ะ ซึ่ง LA นะคะต้องบอกว่ามีประชากรอยู่เกือบบวกลบ 4 ล้านกว่าคนนะคะ นักท่องเที่ยวก็เกือบ 24 ล้านคนที่มาเที่ยวต่อปี เนื่องจากมีคนมาเยอะขนาดนี้แน่นอนนะคะ เรื่องความปลอดภัยสำคัญมากค่ะ เขาก็มี LAPD ที่คอยดูแล แล้วก็รักษาเรื่องความปลอดภัยค่ะ
Bad boys, bad boys, what you gonna do? What you gonna do when they come for you?
Around the World Trip นี้นะคะ พิเศษมากเพราะว่ามาในคอนเซปต์คนไทยยูไนเต็ดร่วมชื่นชมคนไทยหัวใจสิงห์ค่ะ
You were 8 and you had bad traits.
วันนี้นะคะในคอนเซปต์ของคนไทยหัวใจสิงห์นะคะ เราจะมาร่วมชื่นชมกับวีรบุรุษคนนี้ค่ะ ซึ่งมันรออยู่นะคะต้องบอกว่าตื่นเต้นมาก เพราะว่าต้องบอกว่าเก่งจริง ๆ เป็นความภูมิใจจริง ๆ เดี๋ยวก่อนนะคะ กำลังคิดอยู่ว่าดิฉันทำอะไรผิดหรือเปล่าเนี่ย โอ้
สวัสดีครับ
คุณตำรวจคะดิฉันทำอะไรผิดคะ
ไม่มีอะไรครับ ไม่มีอะไรผิด
<laughs> สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณผู้ชมคะ Proud Around the World นะคะ ขอแนะนำค่ะ คุณพีทพีรพงษ์เพิ่มแสงงามค่ะ คุณพีทคะ
ครับผม
ทำอะไรอะไรยังไงอยู่ที่นี่คะเนี่ย
ตอนนี้ผมทำกรมตำรวจลอสแอนเจลิสนะครับ แล้วก็ทำหน่วยกู้ระเบิด
When they come for you, bad boys, bad boys, what you gonna do? What you gonna do when they come for you? Bad
ต้องบอกว่าเป็นความภูมิใจมาก ๆ เพราะว่ายังไม่เคยได้ยินว่ามีคนไทยคนไหนที่เข้ามาในหน่วยนี้เลย
ครับ
นี่เป็นคนไทยคนแรกหรือเปล่าคะ
คิดว่านะครับเป็นคนแรกครับผม
Now give you no break. That old soldier man, I give you no break. Not even your eyes, I give you no breaks.
นี่ครับคุณเปิ้ลถ้าเกิดเราต้อง ไปกู้ระเบิดจริงเนี่ยเราต้อง
ค่ะ
ใส่เสื้อเกราะตัวนี้
โอ้ตาย LAPD นะคะ บอม K9 ตายแล้วเท่จังเลย คุณพี่ใส่ให้ดูได้ไหมอ่ะ ถ้าคุณพีทปฏิบัติงานจะต้องแต่งตัวแบบนี้เลยนะคะ
เนี่ยครับ
โอ้เอาเต็มยศเลยค่ะ ตายแล้วช่างเท่นี่คุณผู้ชม Los Angeles Bomb K9 Police นะคะ ตายแล้วซิ่งเปรี้ยวจริงๆ
เนี่ยครับ ก็ใส่นี่เข้าครบใช่ไหมครับ
ค่ะ
แล้วก็มี ปืนถึงอยู่ข้างล่างเหมือนกับหน่วยสวัสดิ์อะฮะเพราะว่าถ้าเกิดปืนอยู่ตรงนี้แจ็คเก็ตจะไม่ใส่ไม่ได้เพราะฉะนั้นผมจะไม่ใส่เสื้อจะถอดเสื้อแล้วจะใส่เสื้อตัวนี้ความจริงมีหมวก
ค่ะ อ๋อมีหมวกด้วย
อีกฮะมีหมวกด้วยครับ
คือจะเป็นทั้งชุดจะต้องใส่หมวกด้วยแต่ว่าตรงอื่นไม่ได้ใส่ใช่ไหมคะ
ครับผม ไม่ได้ใส่ครับไม่ได้ใส่เพราะบางทีเนี่ยถ้าเราต้อง พาสุนัขไปหาระเบิดค้นหาระเบิดเนี่ยหรือเราต้องอาจจะต้องใช้อุปกรณ์อะไรเนี่ยฮะ
ค่ะ
ถ้าใส่ทุกอย่างเนี่ยจะลำบาก ฮะเพราะถ้าเกิดเราเจอระเบิดแล้วแล้วเราจะต้องไปกู้ระเบิดอันนั้นเนี่ยเราจะถอยออกมาแล้วถึงจะใส่อีกทีนึง
อ๋อ วันนี้ขอนิดนึงเถอะค่ะไหนๆก็ไหนๆแล้วขอนั่งรถตำรวจหน่อยเถอะแล้วนี่คันนี้พิเศษด้วยเป็นหน่วยพิเศษ
ครับ ครับ
K9 ได้ไหมคะ
ได้ครับได้
พาวนรอบๆหน่อยนะคะ
ได้ครับได้
ค่ะ จริงๆตามหลักคุณพี่บอกว่าคันนี้ถ้าเกิดว่าเจอผู้ร้ายเนี่ยไม่จับผู้ร้ายขึ้นรถนะคะคุณพี่จะต้องเรียกอีกคันหนึ่งมาที่เขาสำหรับจับผู้ร้ายโดยเฉพาะนะคะเพราะคันนี้เนี่ยสำหรับ K9 เท่านั้น
ข้างหลังเนี่ยแทนที่จะใส่ผู้ร้ายเนี่ยเราจะเก็บสุนัขเคยพิสูจน์กันแล้วนะฮะเวลาเขาค้นหาระเบิดเนี่ยสุนัขภายใน 10-15 นาทีเนี่ยเจอระเบิดเลย
เจอ ชื่ออะไรนะคะ
ควินเล่นครับผม
ควินเลนนะคะ
ควินเล่นชื่อมาจาก ทหารที่ตายในอัฟกานิสถานนะฮะ
อ๋อ
และนี่ก็คือชื่อเขา ครับ
ควินเลน T467 นะคะ
เป็น serial ของเขาครับผม
อ๋อค่ะโอ้ตายนี่เขาก็โดนฝึกเป็นสุนัขทหาร
เป็นสุนัขของทหาร
ค่ะ
ตอนนี้เป็นสุนัขของทหารไม่ใช่ของตำรวจเลย
ก็ต้องอยู่ กับคุณพีทตลอดเวลา
Good girl ครับมาอยู่นี่ตลอดเพราะว่า
นะคะ
หน่วยของผมเนี่ยถ้าตีหนึ่งตีสองเขาเรียกมาเนี่ย เราวิ่งไปเอาสุนัขที่ทำงานไม่ทันละ
อืม
เพราะฉะนั้นเราต้องไปจากบ้านเขาถึงให้รถตำรวจมาไงฮะเราเปิ
ค่ะ แล้วก็ไปเลย
ดวอไปจากที่บ้านเลยครับผมฮะ
แล้วอย่างควินเลนนี่คือกู้มากี่ครั้งแล้วคะเนี่ย
คนนี้ยังใหม่เลยฮะยังใหม่อยู่ครับผมได้ดมแค่ระเบิดแล้ว
อ๋อยังใหม่อยู่ ยังใหม่
certify ทางระเบิดแต่ว่า มาที่ LA เนี่ย
ยัง
เขาถึงจะได้ไปเจอของจริงเนี่ย
เอาละ สู้เขานะลูก
กาลครั้งนั้นไม่นานเท่าไหรเธอจำได้ไหมหัวใจเธอบอกเธอว่าอะไร
แล้วหน้าที่ต้องเรียกว่าหน้าที่การทำงานของคุณพีทเกี่ยวกับหน่วยงานนี้นี่ต้องทำอะไรบ้างนะคะ
ครับ หน่วยของเราเนี่ยนะฮะก็คือหน่วยเก็บกู้ระเบิดเขาขู่หรือว่ามีหาระเบิดไม่เจอ เขาต้องการคนของเราในที่มีสุนัขเนี่ยเข้าไปครับ
เข้าไป เอ๊ะแต่เดี๋ยวเวลาถ้าเกิดว่าไปถึงปุ๊บเนี่ยเราส่งสุนัขเข้าไปก่อนหรือเราเข้าไปคู่กับสุนัขคะ
ครับ เราต้องเข้าไปคู่กับสุนัขครับ
อ๋อค่ะ
ครับ เราต้องเข้าไปคู่สุนัขเพราะเราจะต้องดูกิริยาท่าทางเขาก็เป็นการเสี่ยง เพราะบางทีเนี่ย
เสี่ยงมากนะคะเนี่ย
บางทีเข้าไปเนี่ยวัตถุระเบิดอยู่ตรงนั้น เราก็ต้องเข้าไป เสี่ยงเพื่อที่ประชาชนจะปลอดภัย
พราวพราวมาไปให้ถึงซึ่งปรารถนา
งานอย่างนี้นี่มันเสี่ยงอันตรายมากๆเลยทำไมถึงอยากทำคะเนี่ย
คือเป็นตำรวจมันก็อันตรายอยู่แล้วนะครับคุณเปิ้ลใจผมรักอะฮะตั้งแต่เด็กการเป็นตำรืวจเนี่ยมันเป็นบางสิ่งบางอย่างที่ลูกผู้ชายต้องเป็น
อ ม อืม
ถ้าถามผมว่าทำไมผมถึงอยากมาเป็นตำรวจนะครับ มี2ประเด็น ประเด็นแรกก็คือ ตอน 91 ที่เนี่ยฮะที่ World Trade ล้มเนี่ย
อือฮึ อือฮึ
น้องสะใภ้เสียชีวิต น้องสาว เป็นหมออยู่ที่ทาง Air Force
อือฮึ
พอเสียชีวิตปุ๊บเนี่ยเราก็มาคิดว่าเราจะต้องเก่งทางนี้นะ เพราะว่าเก่งทางนี้แล้วเนี่ย ประเด็นที่2ก็คือเราช่วยชีวิตคนได้
อืม
ถ้าเป็นกู้ระเบิดแล้วเนี่ยเราเจอระเบิดแล้วเนี่ยเราช่วยชีวิตได้เป็นร้อย
โอ้ ใช่ ถูกต้องค่ะค่ะ
เป็นหลายร้อยนะครับ แล้วตอนสอบเนี่ยนะฮะตอนสอบสัมภาษณ์เนี่ยผมบอกว่าอนาคตอยู่ในมือของคุณ แต่ถ้าผมเป็นแล้ว ผมบอกนะฮะ
ค่ะ
ผมจะเป็นตำรวจที่ดีที่สุดที่คุณจะต้องภูมิใจ You will be proud of me คนเราเกิดมาเพื่อช่วยกัน
ค่ะ
ฮะ ถ้าผมเชี่ยวชาญเมื่อไหร่เนี่ย ผมเอาความรู้ของผมเนี่ยกลับไปแลกเปลี่ยนให้ตำรวจไทย
อือฮึ
ช่วยได้ไม่มากก็น้อยฮะแต่อยากจะกลับไปช่วยคน ผมจะไม่ลืมชาติ จะกลับไปประเทศไทย
ก็จงพราวพราวสักก้าวมันดังดวงดาวที่สงคราม พราวพราวทองนภา โอ้เธอ จะเป็นใครนั้นเธอจงพราวพราวพราว พราวพราวพราว พราวพราวพราวแล้วไปให้ถึงซึ่งปรารถนา
คุณผู้ชมคะต้องบอกว่าวันนี้เต็มไปด้วยแรงบันดาลใจและแรงปรารถนาจริงๆนะจริงๆแล้วมันเป็นสองคำนี้เลยล้วนๆนะตั้งแต่เด็กจนถึงปัจจุบันแล้วก็ในอนาคตด้วยยังไงวันนี้เปิ้ลต้องขอขอบคุณคุณพีทมากๆเลยที่ให้โอกาสกับ
ครับ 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 ใช่
Proud Around the World ได้มาเจอคุณพีทในวันนี้นะคะขอบคุณมากๆค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เรื่องนี้ต้องขอบคุณคุณเปิ้ลด้วยนะคะ กับเรื่องราวที่น่าสนใจสำหรับคนไทยยูไนเต็ดของเราในวันนี้ค่ะ
Exclusive อะอิจฉาพี่เปิ้ลนะพี่ตั๊ก
ค่ะ นั่นเราต้องไปเองบ้างวันหลัง
แหมจะได้สิทธิพิเศษแบบนี้หรือเปล่า
<laughs> ใช่ใช่
แต่เรื่องหนึ่งค่ะที่ไม่พูดไม่ได้คือถึงแม้จะเป็นคนไทยอยู่ในแดนไกลแต่ก็ยังไม่ลืมความเป็นไทยนี้น่าภูมิใจมากๆค่ะ
นี่อันนี้น่าภูมิใจอ่ะ ช่วงต่อไปของเรานะคะบอกได้เลยว่าในช่วงวันวิสาขบูชาอย่างนี้ เราชาวพุทธทั้งหลายเนี่ยนะคะ วันนี้ Proud Night ของเรามีมาฝากเป็นเรื่องราวของเทศ
ค่ะ
นะคะ เกี่ยวกับเรื่องธรรมะเราไปฟังเทศจากพระอาจารย์คึกฤทธิ์เจ้าอาวาสจากวัดนาป่าพงด้วยในช่วงหน้าพลาดไม่ได้สำหรับคนไทยอย่างเราสักครู่ค่ะ
ก็จงพราวพราว